เธอต่อไปนี้เธอเป็นแม่เขาแม่หนูมาแล้ว
แน่นอนครับ
แม่วางแม่
เกมนี้ที่มาที่ไปของตอนต้นคลิปคือเราไปเห็นว่าแฟนเราใช้ skin นาตายาที่ในตัว skin เขาจะมีลูกกรอกคล้ายๆกับอลิส skin นี้
เราก็เลย
เลือกหยิบ skin Fluttering Chickadee มาเล่น อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นหนึ่งใน skin ที่ ulti ของอลิสมองยากมาก
และแน่นอน
ว่าเกมนี้ support roam ของเรามันไม่ใช่ตัวยืนหรือว่าตัวชนที่จะเห็นในคลิปก็เลยกลายเป็นว่าโดนเขาชนเองเรียบร้อย
ส่วนใหญ่ เวลา
ยืนกับนาตายาหรือนาตาเลียเขาปล่อย skill ก็จะเหมือนเรามีฝาแฝดสามารถหลอกตาฝั่งตรงข้ามได้ที่ไหนกันล่ะเราเล่น
จาก เราด้วย
ความที่เราไว้วางใจฝั่งตรงข้ามมากไปหน่อยเพราะว่า roam เขาอยู่ตรงนี้ ตาเราที่มอง minimap อยู่ตลอดเวลาดันไปเห็นทาชิเวทป่าฝั่งเรา ซึ่งจะให้นี่มากันก็กันไม่ได้หรอกนะได้แค่เปิดป่าค่ะแล้วก็เดินมา
ทำ
skill หนึ่ง stun เขาแป๊บหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะโดนอาโดอินยกก็ยังสามารถพาตัวเองออกมาได้นะคะในช่วงต้นเกมเราทุกคนจะเห็นว่าการ
เรา เรา อ๋อ
draft ฮีโร่ของทีมเราเกมนี้ ครึ่งทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่าเขาไม่ invade หรือโถมเข้ามาแบบนี้ก็ต้องเรียบร้อยไปก่อนเลย
แล้วเวลา
ที่ทำคลิปเราจะมีคนชอบบอกว่า
ตัวนู้นตัว
ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย คนฟังฮีโร่มันมี100กว่าตัว
แล้วถ้าเกิดว่า
ใครดูในไลฟ์พี่บ่อยๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วพี่ก็เล่นเหมือนตอนต้นคลิป คือก็ไม่ได้คิดอะไรอะนะ แก้ไขสถานการณ์ไปตามฮีโร่ที่เล่นแต่ละเกมด้วยซ้ำตัว meta เราทำคลิปมากี่ season แล้วมันก็ตัวเดิมๆคนรู้หมดแต่ว่า fight นี้ตัว
ทุก ใน
meta ของเราเดินลงเหมือนคนมองไม่เห็นทาง
นาตาเลียมา
ปิดหลังก็เลยเรียบร้อย
และถ้าเกิดว่าทุก
คนรู้ timing ของตัวละครในเกมนี้รู้ว่าทีมเรา
ก็จะรู้
carry สามารถพึ่งพาได้ใน late game
ประเด็นคือ
เขาดันเป็น carry เล่นยอนที่ยืนดีซะด้วย
และอีกหนึ่ง
ความโชคดีของทีมเราก็คือตรงข้ามทั้งตัวล้วงตัวโถมเขาไม่ค่อยมาหายอนเลยปล่อยระเบิดเวลาของเราไว้ก่อนมาเดินเกมที่เลนล่าง
ฝั่ง เราก็ อลิสกับ
นาตาย่ามันมี combo ให้เล่นอยู่นะคะมาเติม
เดิน
fight นี้เราวาง ulti ไปก่อนให้นาตาเลียปาบอลแล้วอัน
จากนั้น
ulti เข้าไปเลย เราทุกคนเห็นสัญลักษณ์บนหัวเด็กสตาร์ไหมนั่นแหละเขากำลัง ulti เขาแป๊บเดียวเราแค่อย่าไปตีเขาว่าเราเขา
อันติ
ulti หมดแล้วค่อยตีก็เลยเรียบร้อย fight ด้านล่างเสร็จเราก็สับตีนแตกเพื่อมาเติมเลนบน
พอ ก็ยังดี
ค่ะที่มาได้ทันเวลา
นาตายา
ตัวแม่ของเราก็ไปดักที่พุ่มหลัง buff แดง
ซึ่งในใจเราไม่คิดว่าจะมี
คนเดินหรอกแต่มันมี
แล้วก็เรียบร้อย
คุณแม่นาตาย่าโดนลูกกอกลัดถามว่าเวลาเล่น roaming support นี่มันดีไหมค่ะ
มันดี
ถ้าเกิดว่าเราเล่นให้เกมนำก็มาเลี้ยงยอนนะคะ
เรา
และดูเหมือนนาตาย่าจะไปดักที่เดิม
ซึ่งตอนแรกเรา
ก็มองว่ามึงไม่มีใครเดินไปหรอก เหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น รอบนี้ก็เป็นแวนฝั่งตรงข้ามไปด้วยโดนไป combo เดียวก็เลยเรียบร้อย
ให้อะไรแบบ
นี้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าง แต่เวลาเล่นอลิสเนี่ยทุกคนอย่าปล่อยให้ทีมตรงข้ามโถมเข้ามานะคะ เพราะว่าพวกอลิสนาตาย่าเนี่ยจะแพ้ทันทีถ้าเกิดว่าโดนโถมแบบนี้เรียบร้อยลงไปกองกับพื้นทั้งแม่ทั้งลูกเลยสิเจ้าลูกตัวน้อยของเรายืนดีขนาดไหนลมแบบนี้แปลว่าเก็บ
ก็เลย ดู ยิง
stack เล่นยอนเป็นอยู่
ซึ่งในนี้เรา
เราก็เดินมาเจอกับแวนที่ blue ฝั่งเราคือมันเป็นตัวต้นเกมก็จริงแต่แบบเนี้ยแกกล้าเล่นเกินไปหรือเปล่าปิดหลังก็เลยเรียบร้อย
โดน
ซึ่งก็ไม่รู้นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเลือกที่จะไปเน้นที่เลนล่าง
ก็ขอบอก
เลยว่าจริงๆแล้วสู้กันตรงๆเนี่ยยากนะคะ
แต่ไปกัน
ป้อมกลางก็ไม่ทัน
แล้วพอเห็น
เด็กสตาร์กด ulti นี่ก็เลยเดินแบบตัวใครตัวมันก่อนเลย
นาตยาเอง
ก็ flicker ออกแล้วก็ช่วยตัวเองสุดชีวิต
ถึงแม้ว่าจะไม่รอด
แต่ยอนก็เดินมาเติมปิด damage ไปได้เรียบร้อย
นาคอสก็มา
ไล่ปิดอาดูอินไปให้ได้อีก
ลูกกรอก
น้อยแบบเราก็ได้แต่รอแม่เกิด
แม่เกิดยัง แแม่หนูไปด้วย
ตามมาไอเด็กข้างไข่ เวลนำกูอีกไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ
ใช่ค่ะ ในเกมจริงๆ พี่ก็เล่นแบบนั้นถึงแม้ในคลิปจะพูดจาดูมีสาระก็เถอะ คือตอนเล่นเกมมันก็ it's just a game แต่พอทำคลิปเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะพูดอะไรตรงนี้ให้คนดูได้ฟังหน่อยเนาะ เพราะบางอย่างที่เราเจอหรือที่เราทำมันก็เหมือนเป็นวิทยาทานบอกให้คนที่ได้ดูคลิปของเราเนี่ยได้ฟังหรือระวังเอาไว้ก็ยังดี
หรือ
และส่วนของ fight นี้เราก็จะเดินมาเติมที่เลนล่างนะคะ จะเห็นว่าเกมนี้เราไม่ได้เดินตาม carry นะคะเพราะว่านี่ถือคติว่า
เพราะ
carry นั่นแหละต้องเดินตามเรา ถ้าเกิด carry รู้สึกว่าถูก roam ทิ้งหรือว่า roam ไม่กันทิ้งเลนแล้วไปเดินตามเขาเลยค่ะ ถ้าเกมจะแพ้เพราะถูกดันเลนเดียวแล้วไม่มีคนมาหายังไงมันก็แพ้อยู่ดี แต่อันเนี้ยเราถือว่าคนเล่น carry ของเราเนี่ยเขายืนเป็นมอง map เป็นแล้วก็รู้จัก timing ถึงแม้ว่าจะหยิบตัวไม่ meta มาเล่นก็เถอะ ในเกมนี้เราก็ปล่อยเขายืนซอยไปเฉยๆเลยค่ะ ก็ถือเป็นความผิดของฝั่งตรงข้ามด้วยนะที่ไม่รู้จักมาล้วงย้อนแต่ต้นเกมอาดูอิน execute ไปชาลอตก็ไม่ตุยอีกเรียบร้อยเวล15นี่คือน่าจะเกิดแล้วสาเหตุเดียวที่จะเล่นอลิสแล้วยืนหลังก็คือ
ก็เลย ย้อน ไป
ulti ของเรากำลัง cooldown ปะเขาก็ถอยเองรอเด็กต้า
เห็น
ulti หมด แล้วก็หันไปสวนเรียบร้อยแค่นี้ประทับใจ carry คนนี้ว่ะพอ ulti เรามาก็เลย flicker แล้วเข้าไปวางเลยเรียบร้อยเห็นดาบต้นเกมในใจก็คิดว่าแพ้ไปแล้ว
ตอน
80%แต่พอตอนเล่นจริงๆเกมไม่ได้ตามมาก ส่วน carry ของเราเองเนี่ยก็เติบโตจากการถูกเลี้ยงดูโดยป้อม คือแกเก็บ creep ยืนหลังป้อมจนเกิดอะนะ เกมนี้เราก็เลยเรียบร้อยค่ะชนะมาได้ จริงๆอาดูอินน่าไปเลี้ยงแวนต้นเกมเนาะ